ถ้าใครอยากรู้ว่าการเดินบนอากาศจะรู้สึกยังไง คำตอบก็น่าจะเป็นเหมือนในภาพเหล่านี้ การเหยียบบันไดที่เป็นแค่เหล็กบางๆ กับเชือกเส้นเดียวที่คอยพยุงชีวิตไว้ ที่นี่มีฉายาว่าบันไดสู่ฟ้าแห่งจางเจียเจี้ย เส้นทางปีนผาสุดระทึกบนภูเขา Qixing เมือง Zhangjiajie ประเทศจีน นับเป็นหนึ่งในเส้นทางปีนผาเหล็กที่หวาดเสียวที่สุดในโลกได้เลย บันไดเหล็กบางส่วนมีความยาวราว 550 ฟุต และอยู่บนระดับความสูงกว่า 5,000 ฟุตจากพื้นล่าง เรียกได้ว่าทุกก้าวคือการเดินบนอากาศจริงๆ ไม่มีระเบียง ไม่มีพื้นรอง มีแต่เหล็กเล็กๆ กับเมฆขาวที่ลอยอยู่ใต้เท้า ก้าวพลาดเพียงครั้งเดียวก็เท่ากับหัวใจหล่นไปอยู่ตะตุ่ม ถึงจะมีเชือกนิรภัยคอยยึดไว้ แต่สมองอาจหลอกให้คุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังร่วงอยู่ตลอดเวลา ใช้เวลาปีนราว 3 ชั่วโมง ขาจะเริ่มสั่น มือเริ่มเปียกเหงื่อ หัวหมุน แต่พอเงยหน้ามองรอบๆ วิวที่เห็นคือสวรรค์ชัดๆ ส่วนข้างล่างคือเหวลึกสุดลูกหูลูกตา มองไปข้างหน้า เห็นเมฆกำลังเฉือนผ่านยอดเขา ทุกก้าวที่ขยับคือการเอาชนะความกลัวในใจตัวเอง บางคนร้องไห้กลางทาง บางคนหัวเราะตอนถึงจุดสูงสุด เพราะรู้ว่าตัวเองชนะมันได้ แล้วคุณล่ะ อยากลองมาปีนอากาศที่นี่เพื่อเอาชนะความท้าทายนี้ดูสักครั้งไหม